<laughs> เช้าวันอาทิตย์อันแสนวุ่นวาย ดูสภาพบ้าน <laughs> พี่ๆจ๋าพี่คุณทุกคนทาสแมวทุกคน ใครบ้างวันหยุดตื่นนอนมา เจอสภาพห้องเละตุ้มเป๊ะแบบนี้บ้าง ฝีมือใครนะสารภาพมาซะดีๆโลก แม่เป้า ไม่ใช่เหรอ เฮียเปล่า เฮียก็ไม่รู้เรื่อง เปลวแน่เลย ไม่ต้องมาอ้อนปารับผิด <laughs> โถ่ไอ้ลูกหมาเอ้ย อ้อนอะไรไปอ่ะ ฝนข้างนอกก็อึมครึมมาก เหมาะกับการนอนต่อจริงๆเลย แต่นอนต่อไม่ได้พี่ พี่ไปดูสภาพห้อง ขนาดเต็นท์ยังพัง ใครทำเต็นท์พัง ใครทำเต็นท์พัง เศษซากอารยธรรม คัตตันบัต ฝีมือเยเบลแน่ๆ ใช่ไหม